พันเอกปิ่นมุทุกัน อดีตอนุศาสนาจารย์ฐานบก และอดีตอธิบดีกรมการศาสนา ท่านสอนเรื่องอาณาจักรกอไผ่ ท่านเล่าไว้นะครับว่า กอไผ่เขาคุยกัน คือสมมุติเป็นบุคลาธิฐาน กอไผ่คุยกันปรารภกันว่า พวกเราชาวกอไผ่นับวันแต่จะหมดไปจากแผ่นดินไทย เพราะว่าถูกทำลาย กอไผ่เมื่อก่อนนั้นขึ้นอยู่มากมาย ทุกชุมชนทุกหมู่บ้านนะครับ แต่ปัจจุบันวันนี้กอไผ่ร่อยหรอลงไปทุกที ก็คุยกันว่าอะไรเป็นศัตรูที่ร้ายแรงที่สุดของพวกเราชาวกอไผ่ ไผ่ลำหนึ่งก็บอกว่ามีดเป็นศัตรูที่ร้ายแรงที่สุดของพวกเราชาวกอไผ่มาตัดไปเช้าสายบ่ายค่ำลำที่สองก็บอกว่าไม่ใช่มีดขวาน ตัดไปได้ก็ตัดตัดไม่ได้ก็เอาทางสารทุบไปนะครับลำที่สามก็บอกว่าไม่ใช่มีดไม่ใช่ขวาน เป็นจอบเป็นเสียม มาขุดเราไป มาโค่นเราไปลำต่อไปก็บอกว่าไม่ใช่ทั้งมีดทั้งขวานทั้งจอบทั้งเสียมตะขอ เพราะมันยาว ข้างล่างก็สอยได้ข้างบนก็ดึงลงมาได้นะครับพวกเราก็หมดไป แต่ลำสุดท้ายเนี่ยบอกว่าพี่เอ๋ยน้องเอ๋ยพิจารณาดูให้ดีศัตรูที่ร้ายแรงที่สุดของเราเนี่ยไม่ใช่มีดไม่ใช่ขวานไม่ใช่จอบไม่ใช่เสียมไม่ใช่ตะขอและอะไรล่ะก็คือพวกเรากันเองนี่แหละไปเป็นด้ามให้มีดไปเป็นด้ามให้ขวานไปเป็นด้ามให้จอบให้เสียมและให้ตะขอมาเข็นมาฆ่าพวกเรากันเองจนกระทั่งพวกเราก็หมดไปหมดไปพันเอกปิ่นมุทุกันท่านเลยเขียนกวีว่าสักวาเออหนอเจ้ากอไผ่ลำไม่ใหญ่ลู่ลมไม่ล้มศูนย์รู้เก็บน้ำเลี้ยงหน่อรู้ก่อคุณรู้เพิ่มพูนน้ำคมระดมแรงไผ่เจ้าเอ๋ยแกล้วกล้าสารพัดไม่กลัวสัตว์ไม่กลัวลมและฝนแล้งมีอย่างเดียวที่ไผ่กลัวทั่วระแหงคือไผ่แว้งเป็นด้ามพร้าแล้วมาฆ่าไผ่เองน่าคิดนะครับ